ทดสอบ ทดสอบ ทดสอบแต่เอาจริง <laughs> ทดสอบแต่เอาจริง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะ สายๆนะเกือบน่าจะเที่ยงแล้วแหละเกือบเที่ยงของ วันพุธที่ 18 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 นะครับ เมื่อวานนี้เราเดินทางด้วยรถไฟนอนปรับอากาศขึ้นที่สถานีรถไฟชุมทางบ้านภาชีมาถึงอุบลราชธานีตอน 6 โมงเช้าเสร็จๆนะ ค่ารถไฟนอนเตียงบนก็ 580 บาท เตียงล่างเต็มก็เลยต้องเอาเตียงบนก็มาถึงอุบลราชธานีแล้วก็นั่งแท็กซี่มาที่บขส.อุบลราชธานี รถ เที่ยวที่จะมาเขมราฐนะเที่ยวแรกนะ ออกจากบขส.อุบลราชธานี 6:45 แต่เราไปถึงบขส.ตอน 6:50 นะหลังจากที่รถออกไปแล้วประมาณสัก 4-5 นาทีเอง ก็ เลยต้องไปนั่งทานข้าวแล้วก็รอเที่ยวต่อไปที่จะมาเขมราฐของบริษัทแอร์ตการนะรถแอร์ปรับอากาศชั้น 2นะครับก็ ออกจากอุบลมา 8:30 นะมาทางอำเภอตะการพืชผลแล้วก็ก่อนถึงอำเภอเขมราฐ ประมาณ2 กิโลเมตรเราก็ลงที่หน้าโรงเรียนบ้านไซย้อยเนาะแล้วก็เพื่อนก็ออก ไปรับแล้วก็พามาที่โคกหนองนาแห่งนี้ ซึ่งก็ถ้าจะเรียกว่าก็จากปากทางเข้ามาก็ไม่ไกลแต่ว่า พื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ของอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานีนะ มาดูนะฮะเขา ทำได้สวยมากแล้วก็มีปลูก ต้นไม้ปลูกไม้ผลปลูกกล้วยนะตรงนี้ก็เป็น ปลูกข้าวด้วยนะเห็นไหม ผมดูแล้วผมชอบมากเลยผมก็เลย แต่ตอนแรกว่าจะนัดกันว่าจะถ่ายคอนเทนต์ตอนบ่ายๆแต่ตอนนี้ อดใจไม่ไหวก็เลยเอามือถืองัดออกมาถ่ายซะเลยนะ คือแบบ ดูดิฮะ ทำเป็นคูน้ำอ่ะรอบแล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะ ตรงนี้ด้วย บ้านก็อยู่ตรงนู้นนะมี ปั๊มโซลาร์เซลล์ด้วยดูดน้ำเป็นน้ำบาดาลนะ แล้วก็ ต้นกล้วยนะนี่นะฮะ ก็พื้นที่ก็ประมาณสัก6 ไร่นะฮะนี่นะ บ่ออันนี้เหมือนกับเป็นบ่อน้ำด้วยแล้วก็เป็นนาข้าวด้วยอยู่ตรงกลาง มีน้ำ ล้อมรอบแต่ตรงนี้เป็นนาข้าวเลยตรงนี้ นี่เป็นนาข้าว คือเดินออกมาจาก หน้าบ้านนะ <laughs> เดินเข้ามาทะลุทะลุทะลุเข้ามาแล้วก็มาถึงจนสุดแล้วก็เลยหยิบออกมาถ่ายนะจริงๆมันต้องถ่ายตั้งแต่เดินเข้ามาแต่ไม่เป็นไรคือ ไหนๆก็เดินเข้ามาแล้วก็เลย ให้เห็นบรรยากาศด้านในกันซะเลย นี่นะฮะ ไม่รู้ว่ารุ่นนี้มีการสั่นหรือเปล่านะ Samsung Galaxy A15 นะ เอ้ย เดี๋ยวนะผมก็ลืมละ Samsung Galaxy A14 หรือเปล่า A14 สิ ผมซื้อมาเป็นรุ่น 4G นะก็ ราคา 5,299 บาทนะ ราคานั้นเลย นี่นะฮะ อันนี้ไม่ได้ใช้ไม้กันสั่นนะก็เลยอาจจะสั่นไปนิดนึงนะแต่ผมจะพยายาม แพนกล้องใช้วิธีการแพนกล้องไป ด้านข้างนะ อาจจะ ให้ท่านได้เห็นบรรยากาศนะ แต่ช่วงที่เดินนี่อย่างเงี้ย ไม่แน่ใจว่ามันจะสั่นหรือเปล่า แต่สั่นไม่สั่นก็ นี่นะฮะ โอ้ ที่ตรงนี้นะ แล้วตรงนี้เป็น เลี้ยงไก่หรือเปล่า พอดีเจ้าของบ้านเดินไปตรงนู้นแล้วผมเดินตามไม่ทันพอดี มัวแต่เปิดคลิปอยู่ เพื่อนก็เป็น เพื่อนที่อุบลราชธานีนั่นแหละแต่ว่าเขามา ได้ครอบครัวทาง เขมราฐทางอำเภอนาตาลเนี่ยนะ ก็เลยมาทำโคกหนองนาที่นี่ นี่นะฮะอันนี้เป็นบ่อเลี้ยงปลา นะอุ้ย ตัวอะไร นี่ เดี๋ยวต้องถามเจ้าบ้านเขาแหละ ว่าคอกนี้น่าจะเลี้ยงไก่เหรอ นี่ ท่อนี้เป็นท่อส่งน้ำนะเห็นไหม แป๊บน้ำเนาะ แล้วก็มีศาลาริมน้ำด้วย มีต้นผลไม้แล้วมีเนี่ย มีตะไคร้นะโอ้โห นี่ ไปทำ อาหารได้เลยนำไปประกอบอาหารทำเป็นเครื่องปรุงได้นะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด <laughs> ส่วนมากก็ต้มไก่หรือต้มปลาช่อนต้มปลาอย่างเงี้ยนะ เป็นพุ่มสวยงามเลยทีเดียว โอ้โหนี่ แล้วก็อยู่นะฮะ กล้วยฮะกล้วย กล้วยนะโอ้ตรงนั้นก็กล้วย โอ้ ลมเย็นดีมากฮะวันนี้ไม่มีแดดทั้งวันเลยนะตั้งแต่เช้ามาแล้ว เนี่ยมี หลังคาทรงไทยนะสวยงามตัวนี้ โอ้โห นะฮะเป็นบ่อปลา ฝั่งทางนี้ก็ จะเป็น หนองน้ำอีกแต่ฝั่งทางนี้จะเป็นแกมผสมกับ ขุดคลอง รอบนะขุดคลอง ขุดบ่อรอบเลย ตรงนั้นก็เป็น ตรงกลางจะเป็นนาข้าว จะเป็นนาข้าวแล้วก็รอบๆก็จะเป็นคลอง แล้วก็นี่ แล้วก็ปลูกต้นมะพร้าวด้วยเห็นไหม ต้นกล้วย นี่นะฮะ ส่วนตรงนี้ก็ตามที่บอกนะครับเป็นนาข้าวนะ โอ้ นี่นะฮะ เป็นนาข้าว แล้วก็โอ้โหลมเอื่อยๆนะ ผมให้ดูว่าลมมันพัดนี่เห็นไหมดูการสั่นไหวของใบกล้วยนะฮะ นี่นะ นี่แหละครับ ทรัพย์ในดินสินในน้ำนี่นะฮะ มีท่อส่งน้ำ ท่อแป๊บ นี่ แผงโซลาร์เซลล์จะอยู่หลังคาตรงเนี้ย แผงโซลาร์เซลล์ นี่ เห็นหลังคาตรงนี้ไหม แต่แผงโซลาร์เซลล์อยู่ฝั่งโน้น ทิศนี้เป็นทิศเหนือทิศเหนือดังนั้นแผงโซลาร์เซลล์จะหันไปทางด้านทิศตะวันตกฝั่งโน้น ทิศตะวัน ตกทางนี้กำลังเดินไปเนี่ยเดินมุ่งหน้าเข้าไปทางทิศเหนือ โอเคต้องสัมภาษณ์เจ้าบ้านดีกว่า รอไม่ไหวแล้วถ่ายเลย <laughs> ตอนแรกว่าจะเตรียมการก่อน แต่ไม่เตรียมแล้วเพราะว่ามันเดินดูแล้วมันชอบอ่ะก็ อารมณ์กำลังมา สัมภาษณ์ไหม มีโครงการยังไงครับ มีนาอยู่เท่าไหร่นี่
มีเนื้อที่อยู่ประมาณ6ไร่ ก็เลยทำเป็นคลองสักประมาณเกือบ1ไร่ แล้วก็ที่นาประมาณ2ไร่ แล้วก็ถมเป็นโคกประมาณ2ไร่
อืม
โครงการก็ไม่มีอะไรมากก็คือตามใจชอบ ชอบซะก่อนเดี๋ยว คิดว่าในอนาคตน่ะ มันน่าจะดีขึ้น แต่เดี๋ยวนี้ก็คืออยู่ในส่วน มีความสุขในด้านจิตใจ เพราะว่า
อืม
ทำธุรกิจอย่างอื่นอะมันปวดหัว ก็เลยว่างๆก็เลยมาทำ โคกหนองนา หรือทำในส่วนที่เราชอบ
อืม
หรือมองอีกทีหนึ่งก็คือลักษณะว่าถวิลหาอดีต เพราะว่าอดีตก็คือทำไร่ทำนา
อ่า
แล้วก็
พื้น
ที่นี่
พื้นเปเป็นลูกชาวไร่ชาวนามาก่อนอยู่แล้ว
ใช่ใช่แล้วก็อย่างยกตัวอย่างก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะทำให้ มีประโยชน์บท อย่างส่วนมากที่เป็นอาคารที่เนี่ยจะ เก็บ สะสมหรือเอาสิ่งที่ มัน renovate อะ <coughs> มาประยุกต์ใช้
อืม
อย่างยุ้งข้าวหรือว่าเล้าภาษาอีสานว่าเล้าเนี่ยก็คือเราทำพื้นสูง เพราะว่าในส่วนข้างล่างเราก็สามารถนั่งหรือทำที่พักผ่อนหรือเก็บของได้
อ่า อ่าคือใช้ประโยชน์จากด้านล่างได้ไม่ว่าจะนั่ง
นะครับ ใช่ใช่
จะนอนก็ได้นะ <laughs> เก็บของได้
ก็คือ อีกอย่างก็คือเห็นมันมีจุดไคลแม็กซ์ตัวหนึ่งก็คือห้องน้ำ ห้องน้ำจะ หลังคาจะนำจานดาวเทียมเก่ามาทำอยู่ด้านโน้นนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ทำเป็นทรงกลม
อื
ทรงกลมแล้ว
ม
น่าจะให้
ห้องน้ำนี่ก็คือเข้าไปอาบน้ำเนี่ยมองเห็นท้องฟ้าได้เลยอาบน้ำท่ามกลางแสงดาวได้เลย
ได้ได้ได้ ห้องน้ำนอก มันก็จะมีปลูกจิปาถะครับไม่ได้ เน้นอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ โซนรอบนอก เนี่ยมันจะเป็นไม้ใช้ประโยชน์ในอนาคตอย่างประดู่
อืม
พยุงสักอย่างเงี้ยนะครับ
อ่า
รอบด้านในจะเป็น
คือเรารอให้มันโต
ใช่พืช
แต่ว่าเป็นพวกพืชที่ปลูกกินได้ก็คือพวก
รอบใน
กล้วยมะละกอเนี่ย
ใช่ อย่างองุ่นเอ้ยอะไร ไม่ใช่เขาเรียกว่าละมุดกำลังออกลูก ละมุดเนี่ยต้นละมุด
อ๋อเออเห็นละโอ้
เนี่ยมัน
นี่มีเปนอนด้วย
คือ
ลมเย็น
อย่างมะเดื่อนะครับมะเดื่อมะเดื่อมะเดื่อ ไผมักตำเมียงนะครับ บักเดือก็มีหัวชิงไข่ก็มีข่าก็มี
ๆอ่า
มะเดื่อ ที่ปลูกก็คือมันเป็นไม้อีสาน แล้วก็คิดว่าปลูกอยู่ริมน้ำถ้ามันสุกก็จะให้ปลากิน
อืมพอมันสูบมันก็ตกลงไป
คิด ว่างั้น ใช่ใช่ใช่
ในบ่อแล้วปลาก็ที่อยู่ในนั้นก็เป็นอาหารมันได้เลย
ครับ ครับ
เอ้ยไม่ใช่มะเดื่อก็เป็นอาหารของปลา
มัน <laughs>
ในนั้นได้เลย
ใช่ มันจะให้เกื้อกูลซึ่งกันและกัน ในอนาคต
อืม เอ๊ะตรงนั้นเป็นไก่นะที่เราทำขึ้นไปตรงหนองน้ำ
ตัวนั้นเป็นเล้าเป็ดครับเล้าเป็ดตัวนี้ก็เป็ดเดี๋ยวนี้เลี้ยงเฉพาะเล้าเนี้ยเล้าโน้นยังเพราะว่ามันไม่มีเวลาดูหมามันเข้าก็เลยเล้านั้นปิดก่อน
เป็นล้อเป็ด
มันจะเป็ดอยู่จะอยู่เล้านี้ครับ
อืม
เล้านั้นก็เผื่อว่าจะเลี้ยงไก่ไข่หรือไก่บ้าน
อืม
ก็คือเรา เอาไม้ที่ เหลือใช้อ่ะมาทำมาเก็บ
อืม เอาไม้เก่า
ไม้เก่าไม้เก่า หลังนี้ก็ ซื้อแค่สังกะสีเพิ่มอยู่ประมาณ3,000มั้งนอกนั้นก็เป็นของเก่าหมด
อืม
ของเก่าทิ้งไม่ได้ทิ้งหรอกเก็บสะสมไว้ครับ
อืมอันนั้นก็เป็นไม้ ไม้ไผ่เนาะ
ไม้ไผ่ไม้ไผ่
เออเป็นไม้ไผ่เนาะ
ไม้ไผ่พอดี พอดีเป็ดมันจะ ดำน้ำลงไปแล้วมันจะออกข้างๆก็เลย เอามาเลี้ยงที่เรานี้ครับ
อ๋อเป็ดมันก็ลงมาเล่นน้ำได้ แล้วขี้เป็ดก็เป็นอาหารปลาได้
ตัวนั้นพอดีหมามันเข้าได้ก็เลยมาเลี้ยงที่ เราตรงที่เนี้ย
โอ้กันหมา
กันหมาเลี้ยงเป็ดอยู่ประมาณสัก20ตัวนี่แหละ
อ๋อ
เป็ดกำลัง เลี้ยงแบบ อะไรนะเขาเรียกว่า ลดต้นทุนอาหารก็คือเรามีต้นกล้วยก็เลยตอนเช้าตอนเย็นเนี่ยจะ สับต้นกล้วยให้เขากินผสมหัวอาหารแล้วก็ลำ
อ๋อประหยัดค่าอาหารเป็ดได้เยอะเลย
เลย เขาเรียกว่าเลี้ย งลดต้นทุนนะครับ
อืม
พอดีด้านโซนด้านนอกติดถนนก็ปลูก ฝรั่ง
ด้านนอกก็มีต้นฝรั่งด้วยเนาะฮะ
แล้วก็กำลังฮิตก็คืออะไรนะพยุงไหหลำไหหลำอ่ะแล้วก็ลง
อืม
ก็ เชิญไปดูด้านนอกที่กำลังลงครับ
ครับครับ เดินไป
เนี่ย กฐิน
ตอนแรกว่าจะเอา GoPro มาถ่ายแต่ว่า GoPro กำลังชาร์จแบตอยู่ก็เลยเอาตัวนี้ก่อน เถียงนาน้อย เถียงนาก็คือกระท่อม เดี๋ยวนะ อ่ะไปเดินไป
นี่ฝรั่งพื้นบ้าน
อย่าลืมนะฮะมีโอกาสก็ ดูไปเป็นรูปแบบทำให้กับที่ของตัวเองได้นะ ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะฮะ
นี่ฝรั่งไร้เม็ด
ใครอยากจะทำก็ทำได้เลย โอ้ฝรั่งนะฮะเนี่ย
ผสมกับ พยุง คนสวนอยู่ไหนคนสวน เนี่ย ยกมือมาทางนี้แน่
ข้างหน้าก็มีหมานอนชิวๆอยู่ฮะ <laughs> มีหมานอนชิวๆตากอากาศอยู่
เนี่ย คนสวนคนสวน no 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 no
อ๋อ <laughs> เนี่ยสวัสดีครับแหมสุดยอด
ฝรั่ง
โอ้นี่ฝรั่งนะ
ฝรั่ง ฝรั่งตัวนี้ออกได้ผลละ
อันเฮาเฮ็ดเป็นเสาไม้ไผ่ขึ้นไปเนี่ยเฮาเฮ็ดเพื่อจุดประสงค์
เสาไม้ไผ่เนี่ย บริษัทหรือว่าน้องที่เขาเอาให้ปลูกเขาว่า พยุงให้มันต้นสูง ไม่ให้มันเรียว ก็คือระยะ4 เมตรก็ตัด พอดีน่าจะน้ำขังมันก็เลยขึ้นไม่สวย
โอ
ก็เลยให้มันเป็นธรรมชาติไปก่อน
้ เป็นธรรมชาติของมัน
ก็เลย
ก็มีเสียงในซิมด้วยนะฮะผสมผสานกันไป
แล้วก็พอดี
เพื่อให้เห็นความ
มียางรถเก่ามาทำเป็นรั้ว
เส้นไว้พร้อม มีสระมีบ่อนะครับต้องการอยากไปได้
ต้น มะม่วง
ไปเลี้ยงไป
เนี่ยด้านติดถนนเนี่ยจะปลูกไอ้
ติดถนนใหญ่เลยนะ
ต้น
แม่เด้อลูกป่ามากันแล้ว
มันจะ ต้นยาง
โอ้ขายยังหนอ
ปลูกป่า
<laughs> ก็สมปลา
ต้นยาง ยางนาช่วงตัวนี้มันน่าจะไม่สวย ไม่ขึ้นปีที่แล้วมันไม่ได้ดูแลต้นยางนา รอบ
นี่ผมจะพูดให้ฟังนะ ผมเคยไปที่บาหลีนะไปที่อูบุดนะเมืองอูบุดของบาหลีนะ เขาจะมีรีสอร์ทนะ ทำอยู่กลางทุ่งนาอย่างนี้แหละจะมีรถ ถนนเดินเข้าไปได้ รถเข้าไปจอดได้แต่รอบๆอ่ะ จะมีทุ่งนามีไร่นาอย่างเงี้ย ซึ่งที่พักที่เป็นแบบเนี้ย เป็นราคาที่แพงมากแล้วคนก็มาได้พักอยู่ในเมืองกันเพราะว่าในเมืองอ่ะมันจอแจอึดอัด
ก็อนาคตว่าจะทำบ้านต้นไม้
เออสุดยอดเลยเนี่ย
ต้นไม้ใหญ่ เนี่ยปลูกผักปลูกเผือกแซม
นะตอนนี้ก็มี หมามาเดินชิวๆเป็นเพื่อนด้วยนะตอนนี้น่าจะแสนรู้อยู่นะเนี่ยมันรู้ว่าเจ้าของมานะ
คือทุกอย่างจะปลูกผสมผสานกันตามศาสตร์พระราชานั่นแหละ
ครับ
ครับ เรานี่ต้นยางเขาเรียกว่า คนปลูกไม่ได้ใช้
เพราะว่ากว่ามันจะโต
<laughs> คนใช้ไม่ได้ปลูก
แต่มันก็เป็นทรัพย์ในอนาคตเนาะ
ก็คือตัวพืชเร็วก็คือกล้วย อย่างน้อยๆก็ญาติๆก็ได้เอาปลีไปทำ หมกไก่ขาย
อ๋อนี่แหละฮะไหนตัวไหน
ปลีกล้วยอ่ะ
ปีกล้วย
แล้วก็เกลือแล้วก็
อุ้ย
ตัดขาย
อันนี้เขาเอาปีกล้วยไปหมกกินกับไก่เลย
หมกใส่ไก่
กระดูกไก่นั่น
หมกใส่ไก่
ฮะ
หมกใส่ไก่
หมกใส่ไก่กระดูกอ่อนมันนั่น
ซับ แล้วกัน
ซักซะมุนๆนะ โอ้บ้านอะไรบ้านกองโพน
บ้านกองโพนตัวนี้ก็คือจะติดกับ ป่าเฉลิมพระเกียรติเหมือนกันอยู่ด้านซ้ายมือ
โอ้สวนป่าเฉลิมพระเกียรติ ตำบลกองโพนกิ่งอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานี
ก็ มันมี ต้นไม้ใหญ่เดิมอยู่ต้นหนึ่ง คือต้นประดู่สองต้น
เดี๋ยวนะ
นอกนั้นปลูกเสริมหมด
ก็มีรองเท้าบูทเรามีรองเท้าแตะ
เยอะดูมา
นี่นะฮะ สวนป่าเฉลิมพระเกียรติตำบลกองโพนเขตอำเภอนาตาลจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ต้องภาพมันอาจจะมืดไปหน่อยเพราะว่าแดดไม่มีเลย จะบอกว่าเป็นผลดีก็ได้ที่มันไม่ร้อนแต่เวลาถ่ายภาพมันก็จะครึ้มๆอย่างเงี้ยแหละเพราะว่ามันไม่มีแดดไง บางทีต้องเอามือไปกดแตะ ที่จอ
ข้าวแปลงนี้งามเกินไปก็เลยลมเข้า
นะก็ใช้ Samsung Galaxy A14 นะ <laughs> อุ้ยนี่นะฮะ ดูมาดูผมมาดู หน้าข้าว
สูงประมาณ2 เมตร
มันกำลังออกลูกใช่ไหมนี่
ออกรวง
ออกรวงอ่ะ เหลืองเลยนะเหลืองเขียวอารามเลยนะเป็นสีทองนะครับ อู้ แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยต้นกล้วยนะแล้วก็มีต้นผลไม้อย่างอื่น สลับคละเคล้ากันไปเนาะ เดี๋ยว ขอถ่ายยาวๆไปเลยเอ้า เจ้าหน้าที่ก็แล้วแต่หรอวะถ่ายไปเรื่อย ไฟอาจจะโตอยู่แล้วนี่
ฝรั่งต้นนี้ปลูกอยู่ใกล้ไม่ได้ดูแล
โอ้โห อันนี้ ฝรั่งบ่
ว่าจะขุดไปไอ้นั่นอยู่ มันอยู่ไกล
อันนี้ เป็นมันสำปะหลังบ่เนี่ย
ใช่แม่ยายก็ปลูก เสริม
มันสำปะหลังตัวนี้ต้นมันสำปะหลัง โอ้โหอันนั้นก็มีต้นข่าด้วย นี่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดมีครบหมดเลยเนี่ย เครื่องต้มยำแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะมีสารพิษสารเคมีนะ
โซนนี้จะเป็นโซน น้อยนา แล้วก็พยุง น้อยนา
พยุงหน้า โอ
พยุงแล้วก็
้
ประดู ไฟเข้าปีที่แล้วมันก็เลยแตกใหม่ ปลาคลอง
มีปลาเขาเลี้ยงปลายังหรือเลี้ยงกบ
กบไม่ประสบผลสำเร็จเพราะว่ามันมีนกเข้ามากิน
โอ
ลง้กบประมาณ200-300อยู่นาแปลงนั้น
ก็เลยเลี้ยงปลาซะ
ปลาเนี่ยก็ธรรมชาติ
เพราะว่านกมันมุดลงไปในน้ำไม่ได้แต่กบ
ปลาเนี่ย
มันขึ้นมาจากน้ำได้แล้วนกมันก็มากินกบ
ปลานี่ธรรมชาติบ้างเอามาปล่อยบ้าง แล้วก็ เอาบัวแดงมาปลูก
นะฮะ
คลองตัวนี้จะตื้น
มีต้นบัวด้วย โอ้ย ต้นบัว นี่ฮะวิถีของ ชีวิต แบบ เรียกว่าชนบทเลย อ้อมเอา โอ้โห นี่นะฮะ อากาศร่มรื่นดีนะ ทุ่งนาเขียวขจีเลยผมให้อยู่ดู รวงข้าวนะสัมผัส นี่ฮะ เห็นไหมฮะ สวยเลยอันนี้กำลังเหลืองทองเลย หอมหอมหอมกลิ่นรวงข้าว
ต้นสักปลูกประมาณ4 ปี
บ้านแบบนี้ถ้าเป็นโฮมสเตย์เป็นรีสอร์ทเนี่ย ชอบมาก แล้วก็
อนาคตว่าจะทำ
ธรรมชาติ และยิ่งมีระบบโซลาร์เซลล์ด้วยเนี่ยก็ช่วยประหยัดไฟได้เลยนะ
อนาคตว่าจะทำบ้านดินสักหลังหนึ่งบ้านต้นไม้สักหลังหนึ่ง
ต่อไปก็ไฟก็ใช้จากโซลาร์เซลล์ได้เพราะแดดเนี่ยเราไม่ได้ซื้ออยู่แล้ว เราซื้ออุปกรณ์มารับแดดแล้วก็แปลงแดดให้เป็นไฟฟ้า
ก็จะทำ สักสองหลัง บ้านดินสักหลังหนึ่ง
โห เดิน เดินเลาะชมนะ อู้ เอ้ากล้วยนี่ มาฮะกล้วยกล้วยกล้วย เมื่อก่อนนี่การจะได้วิดีโออย่างนี้ต้องมี กล้องถ่ายวิดีโอแบบกล้องแบกบ่านะต้องลงทุนสูงมากแล้วก็ ต้องซื้อม้วนเทปวิดีโอโน่นนี่นั่นแต่ตัวนี้ มือถือเครื่องไม่กี่พันก็ถ่ายอย่างนี้ได้แล้ว แล้วภาพก็ชัดแจ๋ว ยังไงครับเนี่ย โอ้โหสุดยอด เดี๋ยวไปนั่งตรงโน้นหน่อยตรง ยังก่อนอัน
อะไรนะ
ทำที่ยื่นออกไปในน้ำอะนะ เป็นโครงเหล็กเนาะ เป็นโครงเหล็ก
จิบกาแฟตอนเช้า
เป็นโครงเหล็ก ผมจะให้ดูนะทำแบบนี้ก็ได้นะ นี่
ทำง่ายๆ
โอ้เข้าด้านนี้ เป็นโครงเหล็กนะครับเป็นโครงเหล็ก นี่เห็นไหม ปึ๊บเนี่ยเป็นเหล็กอย่างดีเลยนะนี่ แน่นหนาแล้วก็มี
มีเพจ
ปูน อย่างเงี้ย
จอก
ยืดออกไปแล้วก็เป็น เหล็ก
เหล็กฉีก
เป็นเหล็กที่แบบ
เรียกเหล็กฉีก
เป็นตะข่าย
เหล็กฉีก
คือถ้าฝนตกมามันก็น้ำไม่ขังมันก็ลงไปเลยทะลุลงไปเลย นี่ โห แล้วก็เย็นๆเนี่ยมานั่งได้เลยนี่ เนาะ
ตอนเช้าจะมานั่งกินกาแฟ
เนี่ย มานั่งอยู่ตรงนี้ นั่งตรงนี้ถ้ามีเพื่อนหลายคนมาเนี่ยเนาะ คนที่ทำอาหารกินก็ทำกันอยู่ตรงนี้เลย
เราจะทำตรงนั้น
<laughs> ไปทำตรงนู้น แล้วตรงนี้ก็มานั่งกินกัน
ครับ
โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ขออนุญาต จบเพียงเท่านี้ก่อนขอบคุณมากครับคุณทวีฮะเพื่อนผมนะฮะที่อุบลราชธานีนะฮะตอนนี้ก็มาทำตามที่ท่านได้เห็นนะฮะ สวยงามสวยงามขอบคุณมากที่พา มาเยี่ยมชมแล้วก็ ให้อะไรเขาเรียกว่า ให้ความสะดวก ในการพักผ่อนหลับนอนในคืนนี้ที่ นาตาลที่โคกนานาแห่งนี้ที่ไร่แห่งนี้คือที่อำเภอกิ่งอำเภอนาตาลตอนนี้เป็นอำเภอแล้วเนาะ
อำเภอ
เป็นอำเภอแล้วนะ ก็อยู่ไม่ไกลจากเขมราชนะ เขมราชเนี่ยติดไปน้ำโขงเนาะ
ครับติดมะโขง
ครับผมขออนุญาตครับขอบคุณมากครับผม ลากันไปด้วยบรรยากาศงามๆนี้ฮะเดี๋ยว เราจะมาถ่ายอีกรอบ <laughs> ถ้ายังไม่หนำใจนะเดี๋ยวต้องให้ทางเจ้าบ้านนะเป็น คนแนะนำนะครับผมก็ทำหน้าที่แค่ถ่ายทอดสิ่งที่ได้เห็นมาความสวยงามมาให้ท่านได้ชมนะครับผมสวัสดีครับ